สำหรับวันนี้จะมาลองเฮ็ดสูตรขี้หมื่อดิบถ่านสาม โดยที่บ่ต้องใส่มาด แบบนี้เฮาจะบ่ใส่ นี่ ตัวนี้จะบ่ใส่ ตัวนี้จะบ่ใส่มาด จะใส่เพียงขี้เกียกับขี้ถ่านสองอย่าง เบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใด โดยสิใส่สูตรถ่านสาม นี่คือขี้เกีย หลังจากนี้ก็ทำการตำ เดี๋ยวจะมาทดสอบขี้หมื่อที่บ่ได้ใส่มาดให้เบิ่งพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้ศึกษาสำหรับมือใหม่ สำหรับคนที่ถามมาว่าขี้หมื่อที่ตำบ่ใส่มาดให้เบิ่งแหน่เป็นแนวใด ตัวนี้คือขี้หมื่อถ่านสาม เกียกิโลหนึ่งถ่าน 3 ขีด บ่ทันได้ผสมมาด ตัวนี้คือมาด นี่ ตัวนี้ตำแล้ว ตำประมาณ 30 นาที ใส่ครก นี่ละครก ครกปูน ด้ามเสียมยาว บ่แม่นครกตำบักหุ่งเด้ ตัวนี้ครกปูนเฉพาะในการหล่อ หล่อใส่คุอะนะ เดี๋ยวจะมาจูดให้เบิ่งว่ามันมีความแตกต่างกันส่ำใดในการใส่มาด เอาไปจูดเบิ่งวานเนี่ย เอาไปเฮ็ดบั้งไฟ ขึ้นยาก ขึ้นลำบาก ไปอืดๆ เฮ็ดยาก ขึ้นก็มันเป็นลักษณะว่าไปยาก เฮ็ดยาก เฮ็ดบั้งไฟกาบกล้วย บ่ไปนะนะ ไปยาก ไปอืดๆ ตกลงไฮ่นาหลายกว่าขึ้น ถ้าเป็นขี้หมื่อที่ควงออกจากบั้งไฟใหญ่ ตัวนั้นจะใช้ได้ดีกว่า เพราะว่ามันมีแรงอัดแรงบีบ ขี้หมื่อมันจะเข้ากัน ถ้าเฮามาเริ่มต้นจากศูนย์ในการตำขี้เกียขึ้นมาใส่ขี้ถ่านเองนี่ ถ้าบ่ใส่มาดนี่ มันสิยากแหน่จักหน่อย ต้องใช้เวลาตำดนนะนะ ตัวนี้ตำประมาณ 30 นาทียังได้ส่ำนี้อยู่ แต่ว่าบ่ทันผสมมาด เดี๋ยวจะจูดให้เบิ่ง เดี๋ยวจะจูดให้เบิ่ง ตัวนี้คือขี้หมื่อที่บ่ทันได้ใส่มาด มันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ ขี้หมื่อถ้าบ่ใส่มาดจะอยู่ประมาณนี้นะ ตำประมาณ 30 นาที เป็นขี้หมื่อถ่านสาม บาดทีนี้จะลองเอามาดผสม ตัวนี้คือกิโลหนึ่ง ขี้เกียจกิโลหนึ่ง ถ่าน 3 ขีด มื้อนี้จะลองเอามาผสมมาด 2 ขีด ตัวนี้คือมาด 2 ขีดที่บดแล้ว สิมาผสมกันให้เบิ่ง ผสมอย่างเดียวบ่ทันได้ เฮาสิผสมกันซื่อๆ แล้วก็บ่ทันได้ไปตำ แล้วก็มาจูดให้เบิ่งว่าสิเป็นแนวใด เอาแค่ผสมกันซื่อๆ นะ ว่ามันจะมีความปฏิกิริยาในการเผาไหม้ส่ำใด แตกต่างกันมากน้อยส่ำใด ผสมซื่อๆ กับเอาไปตำใส่ครกนี่ มันจะคนละเรื่องกันนะ มันจะเพิ่มความเร็วความแรงขึ้น ตัวนี้คือการผสมซื่อๆ เดี๋ยวเฮาสิไปจูดให้เบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดบาด เอาผสมมาดแล้ว กับตัวที่จูดก่อนหน้านี้นะ มาที่นี่มาชมตัวที่ผสมมาดแล้ว ว่าจะมีความแตกต่างกันบ่กับว่าหั่น เบิ่งตัวผสมมาดแล้วบาดจะมีความแตกต่างกันบ่ น่ะ เห็นความแตกต่างบ่ ระหว่างตัวที่ผสมมาด แค่บ่ทันไปตำเด้นี่ แค่ผสมกันซื่อๆ กับตัวนี้จะมีความแตกต่างกัน นี่ ถ้าเอาไปตำบาดนี้ มันจะเพิ่มความเร็ว ความเข้ากัน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมากกว่าเก่าน่ะนะ นี่แค่ผสมมือซื่อๆ เด้ บ่ทันได้ตำ เดี๋ยวจะไปตำแล้วก็มาจูดให้เบิ่งอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นแนวใด หลังจากผสมแล้วก็เฮาจะเอามาใส่ครก แล้วก็ตำ เดี๋ยวจั่งรอชมกันว่าหลังจากตำแล้วนี่ มันสิเป็นแนวใด นี่คือตอนบ่ทันได้ตำนี่จะเห็นส่วนผสมของมาด ตำสักประมาณ 20 นาที มันจะบ่เห็นมาด มันจะดำใส่กันไปเลยนะ เดี๋ยวมาชมกันอีกทีหนึ่งว่าสิเป็นแนวใด เมื่อยพี่น้องเมื่อย นี่หลังจากเฮาตำไปประมาณเกือบจะ 20 นาที จะเห็นว่ามาดที่ผสมเป็นสีเหลืองๆ ก็จะบ่ค่อยเห็นนะ ก็จะเป็นสีดำใกล้จะหมด ถ้ายิ่งตำโดนไปเท่าใดยิ่งเข้ากัน ยิ่งเพิ่มความเร่งความแรงของขี้หมื่อ เพิ่มประสิทธิภาพของขี้หมื่อขึ้น แต่ว่าตอนนี้ก็ตำส่ำนี้ซะก่อน พอเมื่อย เดี๋ยวจะไปลองตอนเปียกๆ ให้เบิ่งนี่ เพราะว่าก่อนที่จะตำนั่นใส่น้ำขีดหนึ่ง กิโลหนึ่งใส่น้ำขีดหนึ่งพอดี มันจะบ่เป็นเปียกมากอะนะ นี่คือ ใส่น้ำขีดหนึ่งจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าใส่น้ำ 2 ขีดมันจะเปียกโพด มันจะเป็นก้อน มันบ่สามารถที่จะฮ่อนได้ ตัวนี้ยังสามารถฮ่อนได้อยู่ นี่คือใส่น้ำขีดหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เป็นผงพอดี แนะนำให้ใส่ขีดหนึ่งต่อกิโลน้ำ เดี๋ยวจะไปลองให้เบิ่งว่าจะเป็นแนวใด บีบแปะๆ จั่งซี้ล่ะ นี่คือตอนเปียกๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือจะเพิ่มความเร็วความแรงขึ้นนะ ก่อนที่จะนำไปตาก ก็ขวด แล้วก็ฮ่อนใส่ผักกะแยง หลังจากฮ่อนแล้วมันก็สิละเอียดแนวนี้ นี่ มันก็จะละเอียดเลย หลังจากฮ่อนแล้วก็เฮาก็นำไปตากบัดนี้ เดี๋ยวแห้งจะมาตรวจสอบกันว่าสิเป็นแนวใด เอามาลองกัน หลังจากแห้งแล้วมาชมกันบาดนี้ จะมีความแตกต่างกันบ่ กับตอนที่ผสมมาดแล้วบ่ทันได้ตำนะ ตัวนี้คือตำแล้ว ตากแดดแล้ว ผสมมาดตำ แล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง เบิ่งความแตกต่างของความเร็ว ความแรงว่ามีประสิทธิภาพส่ำใด ว่ามาดผสมลงไปแล้วนี่มันเพิ่มประสิทธิภาพส่ำใด นี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพของมาด ตัวนี้คือตัวที่ยองมือ เอามาดผสมแล้วก็ยองมือ บ่ทันได้ตำ ตัวนี้คือผ่านการตำแล้วก็ไปตากแดด ตำ 20 นาทีก็จะออกมาประมาณนี้ มันจะเพิ่มความเข้ากันได้ดี แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพขึ้น ตัวนี้เฮ็ดบั้งไฟขึ้น นี่คือคลายความสงสัย แล้วก็เป็นการประดับความรู้ของผู้ที่กำลังศึกษาในการเฮ็ดนะ ว่ามาดเป็นส่วนหนึ่งในการที่ผสมแล้วทำให้ขี้หมื่อแฮง ถ้ามีแต่ขี้เกียจกับขี้ถ่านซื่อๆ จะต้องเพิ่ม จะต้องใช้แรงอัดแรงบีบจากท่อด้วยไฮดรอลิก แล้วก็ไปควงเอา มันจั่งสิสามารถใช้ได้นะ จั่งสิเร็วส่ำนี่ ตัวนี้ต้อง คันสิตำขึ้นจากมือเอง จากขี้เกียจกับถ่านมาตำใส่ครก แล้วก็ถ้าบ่ใส่มาดนี่ยากอยู่ เพราะว่ามันกว่ามันสิเร็วได้ส่ำนี่ยากยาก เพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้ใส่มาดไปเลย